อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ ยี่สิบแปด บุคคลมีอิทธิพลเคลื่อนไหว ณ จุดที่ลึกที่สุดของเทือกเขาสงครามรุนแรงเปิดฉากราวกับเรื่องปรัมปรา เมื่อกรงเล็บสีทองขนาดใหญ่นั่นยื่นลงมา มันตะปบสันเขาแตกละเอียดทุกครั้ง นกกระจอกสีแดงก็ไม่ด้อยกว่าแม้แต่นิด มันทำให้ยอดเขามากมายกลายเป็นลาวาของเหลวสีแดงฉานปะทุขึ้นสู่ฟากฟ้า ประหนึ่งแม่น้ำสีแดงสายใหญ่ที่หลั่งไหลไปทั่วโลกล่า และนั่นเป็นเพียงควันหลงเท่านั้น สงครามของแท้อยู่บนสวงสวรรค์ต่างหาก นกน้อยสีแดงยาวเท่าฝ่ามือขนนกสีแดงชะอุ่ม แต่กลับดูร้ายและกล้าหาญอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ มันพุ่งเข้าไปในชั้นเมฆหนาต่อกรกับสิ่งมีชีวิตน่ากลัวที่ไร้นามอย่างดุเดือด ผู้คนของหมู่บ้านหินผามองดูอย่างตกตะลึง สันหลังเย็นวาบ มีข่าวลือว่ามีอสูรบรรพกาลที่เกรียงไกรจนไม่อาจจินตนาการได้ มันเพียงแค่ใช้มือบดบังท้องฟ้าก็สามารถทำลายหนึ่งชนเผ่าขนาดใหญ่ได้ราวกับเทพเจ้า ตอนนี้คิดดูแล้วเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นคงไม่ใช่เรื่องโกหกแต่อย่างใด เสียดายที่มองไม่เห็น เมฆดำทมิฬหนาแน่นมีพลังประหลาดอย่างหนึ่ง ตัดขาดทุกสิ่ง ทำให้ผู้คนไม่สามารถมองเห็นได้ ไม่รู้ว่าบนสวงสวรรค์นั่นเกิดสงครามครั้งใหญ่ในรูปแบบใด แท้จริงแล้วเสี่ยวหงเก่งกาจถึงเพียงนี้ เจ้าตัวเล็กเอามือเท้าคางกระพริบตาปริบปริบพลางเอ๋ยเสียงเบา ครึ่งชั่วยามผ่านไปหุบเขาลึกสงบลงแล้ว ทว่าเมฆสีเพลิงยังไม่สลายหายไป ยังคงลอยวนอยู่เช่นเดิม ขอบฟ้าเป็นสีแดงฉานราวกับถูกย้อมด้วยเลือดของเทพเจ้า เป็นปีที่มีแต่ปัญหาเสียจริงไม่รู้ว่ามีวัตถุล้ำค่าแห่งขุนเขาอย่างใดปรากฏขึ้นกันแน่ พวกมันแย่งชิงกันมาสองปีแล้วยังไม่รู้ผลอีกหรือ สือวินเฟิงสงสัย วัตถุล้ำค่าแห่งขุนเขานั่นจะต้องเหนือธรรมชาติมากแน่นอน สือหลินหูกล่าว ภายในจุดที่ลึกที่สุดของเทือกเขามีวัตถุแปลกประหลาดนานาชนิด ผู้คนในหมู่บ้านหินผาต่างก็ไม่เคยเข้าไปลึก ไม่รู้มูลเหตุว่ามีวัตถุล้ำค่าแห่งขุนเขาชนิดใดบังเกิดขึ้น ครึ่งเดือนต่อมาภายในหุบเขาลึกสงบสุขมาก ไม่เคยมีสงครามรุนแรงใดๆปะทุขึ้น ทำให้ผู้คนเกือบจะลืมเลือนสงครามที่น่าสะพรึงกลัวนั่น ทว่าในดินแดนที่ห่างไกลออกไปกลับไม่สงบสุขเลย ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนอุดมสมบูรณ์ มีที่ราบกว้างใหญ่ และยังมียอดเขาและสายน้ำที่งดงาม หลินหม่าราวกับเกลียวคลื่นวิ่งไปมาอย่างรวดเร็ว นั่นคือม้าศึกที่ใส่ชุดเกราะเป็นคู่คู่ พวกมันบินลงมาอิสระชุดเกราะเงาวัว กลิ่นอายอันตรายพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า พวกมันกำลังประลองยุทธ บนเส้นขอบฟ้ามีสิ่งก่อสร้างที่ไกลสุดลูกหูลูกตาต่อเนื่องกันอย่างไม่ขาดสาย นี่เป็นชนเผ่าขนาดใหญ่ที่มีประชากรเกือบล้านคน รุ่งโรจน์อย่างไม่สิ้นสุดบนผืนดินนี้ ชนเผ่านี้มีผู้คนแข็งแกร่งมากมาย สืบทอดตั้งแต่โบราณกาลมายังทุกวันนี้ไม่สูญสิ้น คนในชนเผ่าทุกรุ่นจะปรากฏผู้ที่มีพรสวรรค์ รับรองความยิ่งใหญ่และรุ่งโรจน์ของพวกเขา ท่ามกลางสิ่งปลูกสร้างมีโดมสีทองหลังใหญ่ตั้งอยู่ หลินหมาตัวหนึ่งพุ่งออกมา ข้างบนนั่นมีผู้แข็งแกร่งกระโดดขึ้น จากนั้นลงมายังพื้นดินแล้วกล่าวรายงานเสียงดังว่า ท่านหัวหน้าเผ่าขอรับทางใต้อีกทึกครึกโครม ราวกับมีวัตถุล้ำค่าแห่งขุนเขาที่ทำให้โลกตะลึงบังเกิดขึ้นขอรับ เมื่อสองปีก่อนก็ปรากฏไปแล้วมิใช่หรือไฉนตอนนี้จึงยังมีอยู่ ชายชราคนหนึ่งเปล่งเสียงออกมา ไม่รู้ว่าด้วยเหตุอันใด สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งยังคงแข่นค่ากันอยู่ หากเจ้าว่าเช่นนั้นต้องมีวัตถุประหลาดที่ร้ายกาจบังเกิดขึ้นเป็นแน่ และพวกอสูรบรรพกาลต่างก็ไม่ได้มาครอบครองทำให้เกิดสถานการณ์ไม่สงบไปทั่วสารทิศ ภายในโดมสีทองขนาดใหญ่มีชายชราคนหนึ่งเดินออกมา ร่างกายสูงใหญ่กำยำในดวงตากลับ สามารถปล่อยสายฟ้าสีแดงออกมาเป็นสาย น่าหวาดกลัวอย่างที่สุด ท่านหัวหน้าเผ่าพวกเราจะไปหรือไม่ ขอรับ แม้ว่าประชากรของเราจะไม่ถึงสิบล้าน หากแต่ความแข็งแกร่งก็ไม่เป็นรองใคร มีผู้แข็งแกร่งไม่กี่คนเดินมา แต่ละคนมีกลิ่นอายความน่าเกรงขามราวกับสัตว์ประหลาดกลับชาติมาเกิด อย่าไปเสี่ยงอันตรายเลยพาเด็กเล็กบางส่วนออกไปสัมผัสโลกภายนอกสักครั้ง หากไม่มีบัญชาของข้าห้ามลงมือเป็นอันขาด ผู้อาวุโสกล่าวเตือนแสงสีทองในดวงตาน่ากลัวอย่างที่สุด ขอรับ ดินแดนใหญ่อีกฟากหนึ่งณที่ห่างไกล ทะเลสาบสีน้ำเงินกว้างใหญ่ดุจทะเล ทิวทัศน์งดงาม เกาะเรียงรายกันเป็นบริเวณกว้าง เกลียวคลื่นพัดเป็นระลอกลอกเด็กๆนั่งอยู่บนเจียวกระโดดอยู่บนผิวน้ำ เมฆหมอกลอยยวนเกล็ดส่องแสงระยิบระยับพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า บนเกาะทางด้านหน้าของราชวังกลุ่มผู้ใหญ่มองดูพวกเขาด้วยความรักใคร่ หยุดเอะอะได้แล้วประเดี๋ยวจะพาพวกเจ้าออกเดินทางไกลไปพบเจอกับอัจฉริยะยังโลกภายนอกนั่น ชิคนธรรมดาสามัญทั้งนั้นครั้งก่อนก็บอกว่าเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่เก่งกาจอะไรนั่น แต่ก็ถูกพวกเราโจมตีจนแพ้พ่าย หากว่ามันไม่ขี่กิเลนไฟหนีหายเข้าไปในถ้ำเพลิงแล้วล่ะ ก็มันน่าจับกลับมายิ่งนัก เด็กหนุ่มคนหนึ่งพูดสวนขึ้น อีกดินแดนหนึ่งซึ่งอยู่ห่างไกลเช่นเดียวกัน นี้เป็นดินแดนของผู้ปกครองชนชั้นสูง ดินแดนกว้างใหญ่ไพศาลมีประชากรเกือบพันล้านคน มหานครมากมายการจราจรคับคั่งผู้คนขวักไขว่รุ่งเรืองยิ่งนัก อาณาจักรของกษัตริย์ที่ใหญ่โตโอ่อ่าและสง่างามกำแพงเมืองก่อสร้างจากหินสีทอง มโหฬารอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ราวกับสันเขาที่ทอดยาวอยู่บนเส้นขอบฟ้าให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่น่าเกรงขามพระราชวังกว้างขวางประหนึ่งวังบนสวงสวรรค์ลอยลงมายังโลกมนุษย์สูงตระหง่านภายในเป็นสีทองเหลืองอร่ามแวววาวแกะสลักลวดลายแต้มแต่งสีสันสวยงามมั่งคั่งและร่ำรวยมีวาสนาอย่างที่สุด อสูรบรรพกาลทำศึกมาสองปีแล้วยังไม่ล่าถอยอีกหรือ ภายในราชวังสีเงินใหญ่โตมีเสียงที่สงบและเคร่งขรึมดังมาจากบนบัลลังก์กษัตริย์ที่อยู่สูงมองไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริงทั้งตัวของเขาประหนึ่งพระอาทิตย์สีเงินส่องแสงสว่างโชติช่วงทั้งตัวของเขาถูกบดบังอยู่ในแสงเหล่านั้น นี่เป็นร่างกายของเขาน่าหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่งมีแสงทะลักออกโดยธรรมชาติราวกับปล่องไฟขนาดใหญ่ และเหมือนกับเทพเจ้าที่ส่องแสงสีม่วงพร่าตาองค์หนึ่ง ทำให้คนไม่กล้าเข้าใกล้ทำได้เพียงเงยหน้ามองเท่านั้นบนราชวังผู้ที่แข็งแกร่งคนนั้นคุกเข่าอยู่กับพื้น ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองก้มหน้าคำนับอยู่ตรงนั้นแล้วกล่าวว่าพายะค่ะต่อเนื่องมาสองปีแล้วคาดว่ามีวัตถุล้ำค่าแห่งขุนเขาที่โลกตะลึงบังเกิดขึ้นภายในราชวังสีเงินยังมีคนบางส่วนที่นั่งเรียงรายกันหนึ่งในนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งลุกยืนขึ้นแล้วพูดว่า คาดไม่ถึงจริงๆท่ามกลางดินแดนป่าเถื่อนไร้อารายธรรมเช่นนี้ กลับบังเกิดวัตถุล้ำค่าแห่งขุนเขาที่อสูรบรรพกาลยิ่งใหญ่ทั้งหลายต่างแย่งชิงกันด้วยชีวิต น่าสนใจท่านพ่อข้าแนะนำให้รีบรับสั่งให้คนล่วงหน้าไปคอยโอกาสอย่างเงียบเชียบ บางทีเราอาจจะได้มันมาก็เป็นได้ ไปหาท่านปู่ของเจ้าให้เขานำพวกเจ้ากับเจ้าเด็กพวกนั้นออกไปเรียนรู้อีกซีกโลกหนึ่งแต่หากไม่มีบัญชาจากข้าแล้วห้ามใครลงมือเป็นอันขาด มิเช่นนั้นจะต้องโทษประหารเท่านั้นเสียงที่เคร่งขรึมดังมาจากบนบัลลังก์นั่นยามดวงอาทิตย์สีม่วงดวงนั้นสั่นไหว กลิ่นอายความน่ากลัวตลบอบอวนสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งพระราชวังณดินแดนอีกฟากหนึ่งเมืองใหญ่มีประชากรเกือบพันล้านเช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นดินแดนของผู้ปกครองชนชั้นสูงเช่นเดียวกันภายในพระราชวังที่ใหญ่โตโอ่อ่าเกิดเสียงดังประหนึ่งสายฟ้าคำรามสะเทือนเหล่าทหารที่สวมชุดเกราะจนเกือบจะคุกเข่าลงกับพื้น นั่นเป็นเสียงพูดของคนคนหนึ่งน่ากลัวอย่างหาที่สุดไม่ได้ สะเทือนไปทั้งราชวังราวกับสายฟ้าบนสวงสวรรค์ระเบิดขึ้นณที่แห่งนี้ จื่อซานโหวเคลื่อนไหวแล้วเจ้านั้นส่งตัวรัชทายาทออกไปยวนคุณเจ้าพาน้องชายของเจ้าไปด้วย หากพบเจอกับอัจฉริยะของบ้านจื่อซานโหวก็ฆ่ามันทิ้งเสีย เสียงดุจสายฟ้าคำรามลอยมาภายในตำหนักมีแสงสีดำผสานเข้ากันเป็นสาย ลอยอยู่รอบๆเงาคนเลือนรางแต่กลับน่าเกรงขามที่แห่งนั้นกลายเป็นทะเลสายฟ้า พะยะค่ะณที่ห่างไกลท่ามกลางดินแดนที่ห้อมล้อมด้วยภูเขาใหญ่โตมโหฬารและสูงตระหง่านบนยอดเขาที่ถูกแต่งแต้มด้วยสีเงินปกคลุมหนาแน่นด้วยหิมะขาวโพลนและมีอุณหภูมิที่ต่ำมาก แต่ว่าที่แห่งนี้กลับมีมหานครอยู่เมืองหนึ่งตั้งอยู่จุดศูนย์กลางบนภูเขาใหญ่ จ้องมองลงมายังสรรพสิ่งทั่วทุกสารทิศ ประชากรที่นี่มีไม่มากนักมันเป็นตระกูลเก่าแก่ที่หลีกหนีจากโลกภายนอก แต่ผู้สืบทอดกลับน่ากลัวเป็นอย่างมากเมื่อครั้งบรรพกาลเคยปกครองดินแดนกว้างใหญ่แห่งนี้ ดินแดนนรกร้างที่แห้งแล้งนั่นกลับมีวัตถุประหลาดปรากฏขึ้นช่างเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายผู้อาวุโสคนหนึ่งกล่าว ต่อเนื่องมาสองปีแล้วอสูรบรรพกาลยังไม่จากไปคุ้มค่าที่จะไปค้นหาความจริง ต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่แต่ว่าข้าคิดว่าต้องมีคนที่เดินทางไปก่อนเป็นแน่ จื่อซานโหวกับเหลยโหวคู่ปรับเก่าคู่นี้ต้องสั่งให้ทายาทของพวกมันประชันกันเป็นแน่ พาอัจฉริยะตัวน้อยของชนเผ่าเราไปด้วยให้ไปเห็นโลกภายนอกเสียบ้าง ท่านปู่พวกข้าจะไปด้วยกลุ่มเด็กผู้หญิงที่มีใบหน้างดงามเดินย่ำหิมะมา แต่ละคนงดงามราวกับเอลฟ์ตัวน้อยดวงตาเฉียบคมใบหน้างดงามขาวกระจ่างใสเส้นผมสีดำเงาพลิ้วไหว ด้านหลังมีชายหนุ่มสองคนเดินตามมา ไปเถิดเมื่อถึงเวลาก็ออกไปมองดูว่าเหล่าอัจฉริยะภายนอกนั้นแข็งแกร่งเพียงใด ชายชราคนหนึ่งกล่าวยิ้มยิ้ม ดินแดนแห่งนี้ไม่สงบสุขความอลหม่านภายในหุบเขาลึกนั้นกระจายออกไปยังที่ห่างไกล ก่อให้เกิดความสนใจของเหล่าชนเผ่าใหญ่อยู่ไม่น้อย ภายในหมู่บ้านหินผาสือวิ่นเฟิงกำลังพูดคุยกับเจ้าตัวเล็กพรสวรรค์ของเจ้าดีมากเจ้าเด็กเพียงนี้อย่างรู้อักขระกระดูกก็น่าตกใจแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไปข้าจะสอนเจ้าว่าจะเปลี่ยนรูปอย่างไร ไม่เหมือนกับที่เรียนเมื่อก่อนหรือขอรับเจ้าตัวเล็กถามอย่างงุนงง อักขระกระดูกเป็นอักขระลึกลับที่ชนเผ่าของเราคัดลอกและพัฒนามาจากร่องรอยครั้งบรรพกาลของชนเผ่าอื่น นี่เป็นวิธีการสุดท้ายก็จะกลายเป็นพละกำลังของตนเองสือวินเฟิงกล่าว ท่านผู้เฒ่าท่านค่อยๆอธิบายให้ข้าฟังเถิด ความสงสัยใคร่รู้ของเจ้าตัวเล็กนั้นมีมากตอนนี้ดวงตาของเขาสุกใสและเป็นประกาย อืมรีบเรียนรู้ในช่วงเวลานี้หลังจากนี้ข้าจะนำเลือดบริสุทธิ์จากร่างกายล้ำค่าของส่วนหนี เขาสีแดงฉานและแขนของอสูรวานรมาให้เจ้าทำพิธีชำระก่อนล่วงหน้า ของเหล่านั้นหากปล่อยไว้นานความศักดิ์สิทธิ์ของเลือดบริสุทธิ์จะลดน้อยลง ไม่รอให้เจ้าอายุห้าขวบแล้ว หวังว่าเมื่อถึงเวลาเจ้าจะสามารถทนได้